วันนี้ก็จะมานำเสนอประวัติและผลงานของแชมป์และรองแชมป์ The Star ปีที่ 4-6 The Star ค้นฟ้าคว้าดาว เป็นการประกวดร้องเพลงแนวเรียลิตี้โชว์ภายใต้การผลิตของบริษัท Exact เครือ GMM Grammy ฤดูกาลที่ 1-10 และสร้างโดย The One Enterprise และกันตนากรุ๊ป โดยคลิปนี้ก็จะมารวบรวมประวัติและผลงานของแชมป์ The Star ปีที่ 4-6 มาให้ทุกคนได้ติดตามรับชมกัน The Star ปี 4 จัดขึ้นในปีพ.ศ. 2550 1. ผู้ชนะเลิศ คือแก้ม วิชญาณี เปียกลิ่น หรือแก้มเดอะสตาร์ แก้มเกิดวันที่ 21 กันยายน พ.ศ. 2532 ที่จังหวัดพัทลุง แก้มเริ่มร้องเพลงตั้งแต่ 3 ขวบ คือเพลงต้องสู้ของเจินเจินบุงสูงเนิน เธอชอบร้องเพลงจากที่ได้รับชมในโทรทัศน์ แม้ยังอ่านเนื้อเพลงไม่ออก แก้มชนะการประกวดร้องเพลงครั้งแรก ขณะเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ณ โรงเรียนเทศบาลบ้านสามกองจังหวัดภูเก็ต โดยใช้เพลงสั่งนางของมนต์สิทธิ์คำสร้อย เมื่อเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ได้รับเลือกให้เป็นนักร้องวงดนตรีสามกองซูเปอร์แดนซ์ ในงานประกวดส่วนใหญ่เธอมักจะได้รับรางวัลชนะเลิศ ขณะอายุ 18 ปี และเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาณโรงเรียนสตรีภูเก็ต แก้มได้เข้าแข่งขันรายการเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี 4 แก้มได้เข้ามาเป็นนักร้องในสังกัด Exact ต่อมาปี 2551 แก้มได้เข้าศึกษาระดับปริญญาตรีคณะดุริยางคศาสตร์ สาขาวิชาดนตรีแจ๊ส เอกไวท์แจ๊ส มหาวิทยาลัยศิลปากร และจบการศึกษาในปี 2556 แก้มออกซิงเกิลแรกเพลงความผูกพันซื้อความรักไม่ได้ และออกอัลบั้มแรกเพลงโปรโมทแรกคือเพลงไม่สวยเลือกได้ จากนั้นเธอก็ร้องเพลงประกอบละครครั้งแรกกับเพลงแสงและเงา ประกอบละครเรื่องเงาอโศก แก้มเริ่มแสดงในละครเวทีเรื่องลมหายใจเดอะมิวสิคัลและละครโทรทัศน์เรื่องแรกคือเรื่องหัวใจพลอยโจร ต่อมาเธอได้เริ่มงานพากย์ในบทเทียนาในภาพยนตร์การ์ตูนเรื่องมหัศจรรย์มนต์รักเจ้าชายกบ และพากย์ตัวละครเอลซ่าในภาพยนตร์เรื่องผจญภัยแดนคำสาปราชินีหิมะ และแก้มก็มีผลงานตามมาอีกมากมาย ทั้งงานเพลง ละครโทรทัศน์ ละครเวที ภาพยนตร์ ผลงานพากย์ พิธีกร และกรรมการการแข่งขัน 2. รองชนะเลิศอันดับ 1 รุจ ศุภรุจ เตชะตานนท์หรือรุจเดอะสตาร์ รุจเกิดวันที่ 13 กันยายน พ.ศ. 2527 ที่จังหวัดขอนแก่น มีพี่น้อง2คน รุจเป็นบุตรชายคนสุดท้องของสุประสิทธิ์เตชะตานนท์ อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดขอนแก่น 6 สมัย กับภาวินีเตชะตานนท์ รุจสำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนมหาไทยศึกษาเมืองพล มัธยมศึกษาจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่น ระดับปริญญาตรีเศรษฐศาสตร์มหาบัณฑิต จากคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยขอนแก่น ปัจจุบันคือคณะบริหารธุรกิจและการบัญชี และระดับปริญญาโท เศรษฐศาสตร์มหาบัณฑิต จากคณะวิทยาการจัดการ วิทยาลัยบัณฑิตศึกษาการจัดการ มหาวิทยาลัยขอนแก่น รุจได้เข้าประกวดรายการเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี 4 และผ่านเข้ารอบเป็นตัวแทนจากภาคอีสาน และได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในที่สุด หลังจากนั้นรุจก็มีผลงานเพลงทั้งอัลบั้มเดี่ยว เพลงประกอบละคร และร่วมงานคอนเสิร์ต ปัจจุบันทำหลายอย่าง ทั้งทำทริป สอบใบอนุญาตทำทัวร์ อินฟลูเอนเซอร์ที่ญี่ปุ่น เป็นนักวิทยากร และเป็นไกด์นำเที่ยว 3. รองชนะเลิศอันดับ 2 คือต้นชยธรเศรษฐจินดา หรือต้นเดอะสตาร์ ต้นเกิดวันที่ 13 สิงหาคม พศ 2527 สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษา จากโรงเรียนบุญยวาทวิทยาลัยจังหวัดลำปาง และจบการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ต้นเป็นหนึ่งใน 8 ผู้เข้าแข่งขันรายการเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี 4 และได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ต้นมีผลงานตามมาทั้งผลงานเพลง งานโฆษณา คอนเสิร์ต และผลงานละคร อาทิเช่น ละครเรื่อง แก้วล้อมเพชร บ่วงรักกามเทพ ฮีโร่พันรัก เซนส์สื่อรักสื่อวิญญาณ และโรงแรมผี เดอะสตาร์ปี 5 จัดขึ้นในปี พศ 2552 1. ผู้ชนะเลิศ สิงโตสหรัฐ หิรัญธนภูวดล หรือสิงโตเดอะสตาร์ สิงโตเกิดวันที่ 3 มิถุนายน พศ 2535 ที่จังหวัดขอนแก่น ศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ 4 ที่โรงเรียนกัญญาณวัฒน์ขอนแก่น จนปี 2552 สิงโตได้เข้าแข่งขันรายการเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี 5 แม้เขาจะเป็นผู้เข้าแข่งขันที่มีอายุน้อยที่สุดในรายการ แต่ด้วยความสามารถและเสียงร้องของเขาที่มีเอกลักษณ์ทำให้เขาสามารถคว้าแชมป์รางวัลชนะเลิศมาครองได้สำเร็จ สิงโตได้ย้ายเข้ามาศึกษาในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 5 ที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรสายวิทย์คณิต โดยสาเหตุที่ย้ายโรงเรียนเนื่องจากสิงโตต้องมาทำงานในวงการบันเทิง หลังจากเรียนจบ สิงโตได้สอบติดคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และเข้ามาศึกษาอยู่ที่นั่นจนถึงชั้นปีที่ 2 จึงลาออก ไปศึกษาต่อและจบการศึกษาที่สถาบันการบินมหาวิทยาลัยรังสิต หลังจากที่สิงโตเข้าวงการบันเทิง เขาก็เริ่มมีผลงานเพลงออกมาเป็นระยะ และมีอัลบั้มแรกในชีวิตชื่อว่าสิงโต พร้อมทั้งได้รับโอกาสทั้งการแสดงละครโทรทัศน์ ละครเวที ซิทคอมและพรีเซนเตอร์ทำให้เขามีแฟนคลับมากมาย ก่อนที่เขาจะค่อยๆห่างหายจากวงการบันเทิง ปัจจุบันสิงโตเข้ารับราชการทหารอากาศที่สถาบันเวชศาสตร์การบินกองทัพอากาศ 2. รองชนะเลิศอันดับ 1 คือดิวอรุณพงษ์ชัยพินิจหรือดิวเดอะสตาร์ ดิวเกิดวันที่ 21 มีนาคม พศ 2530 จบการศึกษาระดับประถมศึกษาที่โรงเรียน Mary Immaculate Convent ระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนชนราษฎร์บำรุงจังหวัดชลบุรี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะมัณฑนศิลป์จากมหาวิทยาลัยศิลปากร และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีใบที่ 2 จากวิทยาลัยดนตรีมหาวิทยาลัยรังสิต เขาเป็นคนที่รักและหลงใหลในเสียงดนตรี และมีความใฝ่ฝันที่จะเป็นศิลปินมาตั้งแต่เด็ก ดิวเคยเข้าประกวดในรายการ True Academy Fantasia Season 4 แต่ก็ต้องออกจากการแข่งขันในสัปดาห์ที่ 2 เนื่องจากเป็นหนึ่งใน 4 คนที่ได้รับคะแนนโหวตน้อยที่สุด แต่เขาก็ยังไม่หยุดฝันเมื่อได้มาประกวดในรายการ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี 5 และสามารถคว้าตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่งมาครองได้สำเร็จ หลังจากนั้นเขาก็มีผลงานออกมาเป็นระยะ ทั้งผลงานเพลง งานละคร พิธีกรและงานคอนเสิร์ต หลังจากนั้นดิวก็หายไปจากการร้องเพลงสักพัก และกลับมามีกระแสอีกครั้งในรายการ The Mask งานวัด ภายใต้หน้ากากปาโป่ง ล่าสุดดิวได้เปิดค่ายเพลง 51 Entertainment และผันตัวมาเป็นครูสอนร้องเพลงอีกด้วย 3. รองชนะเลิศอันดับ 2 คือฟลุคพัชรธรรมมนหรือฟลุคเดอะสตาร์ ฟลุคเกิดวันที่ 9 ตุลาคม พศ 2531 ที่กรุงเทพมหานคร สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนโยนออฟอาร์ค ระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย และระดับปริญญาตรี สาขานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ ในวัยเด็ก ฟลุคแสดงเป็นสมเด็จพระยอดฟ้าในภาพยนตร์เรื่องสุริโยไทย และแสดงเป็นพระนเรศวรในละครเรื่องกษัตริยา เมื่อปี 2547 ขณะศึกษาอยู่มัธยมศึกษาปีที่ 4 ฟลุคได้รวมกับเพื่อน 5 คน ตั้งวงดนตรีชื่อไฟอินซูโมสังกัดค่ายแม็กยาร์ดและออกอัลบั้มเพลงชื่อ Teen Story ฟลุคเข้าประกวดร้องเพลงในรายการ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี 5 และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ปี 2555 ฟลุคขอยกเลิกสัญญากับ Exact และออกมาทำงานเพลงด้วยตัวเอง ต่อมาในการเลือกตั้งพศ 2566 ฟลุคลงสมัครสสระบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยลำดับที่ 50 จนวันที่ 26 กันยายน พศ 2566 ระหว่างการประชุมคณะรัฐมนตรี ที่ประชุมมีมติเห็นชอบแต่งตั้งให้เขาเป็นข้าราชการการเมืองตำแหน่งประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี เดอะสตาร์ปี 6 จัดขึ้นในปี พศ 2553 1. ผู้ชนะเลิศ คือกัน นภัทร อินใจเอื้อ หรือกันเดอะสตาร์ กันเกิดวันที่ 23 ตุลาคม พศ 2533 ที่จังหวัดสุพรรณบุรี จบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนอนุบาลพระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์ระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย ระดับปริญญาตรีภาคพิเศษ คณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ การฝึกร้องเพลงตั้งแต่อายุ 7 ขวบ โดยบิดาเป็นผู้สอน เขาได้เข้าประกวดในรายการ KPN Junior Award ปี พศ 2543 ซึ่งในขณะนั้นมีอายุเพียง 9 ขวบ และสามารถคว้ารางวัลนักร้องยุวชนดีเด่นแห่งประเทศไทย การเป็นที่รู้จักมากขึ้นในการประกวดรายการเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาว การเคยเข้าประกวดเดอะสตาร์ปี 5 เน้นไปทางเพลงลูกทุ่งและลูกกรุง แต่ก็ไม่ผ่านเข้ารอบ แต่กันก็ไม่ทิ้งฝัน เดินทางมาประกวดอีกครั้งในเดอะสตาร์ปี 6 และได้ฝึกร้องเพลงกับครูสอนร้องเพลง นนทิยาจิวบางป่า และในที่สุดกันก็สามารถคว้าแชมป์เดอะสตาร์ปี 6 ได้ในที่สุด นอกจากนี้แฟนๆ ยังรู้จักกันในนามแก๊งอสรพิษ ที่มีริทเรืองฤทธิ์และโตโน่ ภาคิน เพื่อนสนิทในรายการเดอะสตาร์ปี 6 รวมทั้งเป็นหนึ่งในแก๊งสี่โพธิ์ดำประกอบด้วยแก้ม วิชญาณี โดมจารุวัฒน์และตั้มวราวุธ การมีผลงานตามมาอีกมากมาย ทั้งงานเพลง ละครโทรทัศน์ ซิทคอม ละครเวที โฆษณา พากย์เสียงและพิธีกร ปัจจุบันการมีผลงานเพลงและการแสดงให้แฟนๆ ติดตามรับชมกันอย่างต่อเนื่อง 2. รองชนะเลิศอันดับ 1 ริทเรืองฤทธิ์สิริพานิชหรือริทเดอะสตาร์ ริทเกิดวันที่ 20 มิถุนายน พศ 2533 ที่จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นบุตรชายคนกลาง ริทมีพี่ชาย1คนและน้องชายอีก1คน ริทจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเกียรตินิยมอันดับ 2 และระดับปริญญาโทที่วิทยาลัยแพทยศาสตร์นานาชาติจุฬาภรณ์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ภาควิชาตจวิทยา หรือ MSc Cosmetic Dermatology หลักสูตรนานาชาติ ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ริทเป็นที่รู้จักจากการประกวดรายการเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี 6 และสามารถเข้ารอบ 8 คนสุดท้าย จนได้ตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ 1 มาครองได้สำเร็จ และริทยังเป็นสมาชิกในแก๊งอสรพิษ ซึ่งเกิดจากการรวมตัวกันในช่วงแข่งขันรายการเดอะสตาร์และยังคงคบหาและสนิทสนมกันมาจนถึงปัจจุบัน อันประกอบไปด้วย กัน นภัทรและโตโน่ ภาคิน หลังจากประกวดเดอะสตาร์ริทก็มีผลงานตามมาอีกมากมาย อาทิ ละครโทรทัศน์ ซีรีส์ ภาพยนตร์ ซิทคอม พิธีกร นักเขียน งานเพลง คอนเสิร์ต และพรีเซนเตอร์ ปัจจุบันริทเป็นหมอและเปิดคลินิก The Risk Clinic กว่า 8 สาขา 3. รองชนะเลิศอันดับ 2 คือโตโน่ ภาคิน คำวิไลศักดิ์หรือโตโน่เดอะสตาร์ โตโน่เกิดวันที่ 29 สิงหาคม พศ 2529 ที่จังหวัดขอนแก่น เป็นลูกคนโตและมีน้องสาว1คน โตโน่สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน และระดับปริญญาตรีด้านธุรกิจการบิน จากมหาวิทยาลัยสวนดุสิตศูนย์หัวหิน ในปี พศ 2553 โตโน่ได้เข้าประกวดในรายการเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี 6 และได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 และเป็นหนึ่งใน 3 ของแก๊งอสรพิษ อันประกอบไปด้วยกันเดอะสตาร์และริทเรืองฤทธิ์ เกิดจากการรวมตัวกันในช่วงแข่งขันเดอะสตาร์และยังคงคบหาสนิทสนมกันมาจนถึงปัจจุบัน โตโน่เคยเข้าพิธีหมั้นกับแตงโมภัทรธิดาเมื่อปี 2556 จนเลิกลากันในปี 2558 และโตโน่ยังเป็นนักฟุตบอลอาชีพ จากสโมสรฟุตบอลราชบุรีมิตรผล FC อยุธยายูไนเต็ด และเกษตรศาสตร์ FC โตโน่มีผลงานในวงการบันเทิงอย่างต่อเนื่อง อาทิเช่น ผลงานเพลง ละครโทรทัศน์ ซิทคอม ภาพยนตร์ ละครเวที คอนเสิร์ต และโฆษณา โตโน่เริ่มต้นความสัมพันธ์กับนิชา ณัฐนิชา เมื่อปี 2560 ที่โคจรมาพบกันในละครเรื่อง The Cupid ตอนกามเทพซ้อนกล คลิปนี้กวางได้รวบรวมประวัติและผลงานของแชมป์และรองแชมป์ The Star ปีที่ 4-6 มาให้ทุกคนได้ติดตามรับชมกัน ชอบก็กดถูกใจ ใช่ ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ และสามารถกดปุ่ม Super Thanks มาสนับสนุนช่อง Kwang KTS ได้เลยนะคะ และข้อมูลของแชมป์ The Star ยังไม่หมดเพียงแค่นี้ เราติดตามรับชมกันได้ในคลิปต่อไปได้เลยนะคะ